ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ย เป็นตาต้มคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องว่าอีหยังนี่ มันมีพิษหรือบ่มีพิษ มันมีพิษหรือบ่มีพิษพี่น้อง เบิ่งเอา งูอีหยังพี่น้องว่า งูอีหยังพี่น้องว่านี่ คันบ่าวมีสิ คล้ายๆ ว่าคันบ่าวมีสิ เนี่ย คันสิจับหางมันจังซี้ บ่าวมีย้านมันตกใจแล้วมันแล่นหนี นี่ ก็เลยถ่ายใกล้ๆ เอ้า มันเป็นคลิปยาวบ่ได้ เพราะว่าบ่าวมีป่วยอยู่นี่ คันสปริงตัว เดี๋ยวมันสิเป็นเหล็ก นี่ปึ๊บนี่ คันลักษณะแนวนี้พร้อมสิสปริงตัว นี่ พร้อมที่สิต่อสู้เฮาพี่น้องนี่ คันแนวนี่ นี่ พร้อมที่สิต่อสู้เฮาพี่น้องว่างูอีหยังครับ นั่น นั่น นั่นพี่น้องนี่ พร้อมที่สิสปริงตัวกัดเฮาแล้ว บ้านบ่าวมีเอิ้นงูเผาบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านบ่าวมีเอิ้นงูเผาบักพริก แล้วกะบ่มีพิษมีภัยอีหยังหลายดอกพี่น้อง หลายๆ คนย้านว่าตอดตาย จริงๆ บ่แม่นพี่น้องผมนี่ จริงๆ บ่แม่น นี่ นี่ พร้อมที่สปริงตัวนะ เฮา คันเฮาบ่เฮ็ดหยังมัน มันก็บ่เฮ็ดหยังเฮา คันแบบนี้นี่เบิ่งหางนี่ เห็นบ่นี่ พร้อมที่สิโดด พร้อมที่สิแล่น ปึ๊บ อ่ะ เบิ่งกันจ่อๆ พี่น้องว่างูอีหยัง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แล้วก็บอกบ่าวมีแหน่ เอา พ้อกันส่ำนี้ครับ
มานี่ มานี่
กัด กัดบ่ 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 กัดบ่
ออกไป
กัดบ่
แตก
กัดบ่ มาแล้วครับนะ กัดบ่ บ่กัดหรอกพี่น้องผมมา ส่ำนี้แหละครับ โอ้ย บ่าวมีก็ย้านบ่แม่นหมองูเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปยาวบ่ทันได้เด้อ บ่าวมีป่วยอยู่ บ่าวมีป่วยอยู่ เอา
เดินไป
ไป ไปเร็วๆ เลยบาด